พี่เข้มพี่ป๊อปมาส่งแล้วพี่เข้มกับพี่ป๊อปก็กลับบ้านแล้วนุกนั่งอยู่มอไซค์นุกนั่งอยู่ตรงตรงขาอย่างมอไซค์อ่ะนุกเหนื่อยจริงนุกเหนื่อยนุกก็นั่งอยู่ตรงนี้นั่งเล่นโทรศัพท์คือของบ่ทันได้ขนอย่างเลยนั่งเล่นสภาพหน้าตาอย่างเงี้ยอยู่ดีนุกก็งงอยู่ว่าหอดปั๊บเข่าห้องเลยมิดเลยอย่างสินะแล้วอยู่ดีก็เดินออกมาปั๊บอืมนุกแล้วนุกก็จับขึ้นมาปั๊บอยากให้นุกถ่ายเลยนุกจับปั๊บนุกก็นุกก็กดเลยกดอันอัน TikTok นะกดปั๊บถ่ายเลยอ่ะนุกอะไรนี่ไปอืมให้ของขวัญแล้วแล้วก็เดินไปอย่างนี้นะเอออ่ะให้อ่ะให้ของขวัญไปอะไรนี่ไปของขวัญแล้วเขาก็เดินกลับไปปั๊บแล้วอีกสักพักหนึ่งเดินกลับมาปั๊บมีโทรศัพท์มานั่งข้างๆนั่งเล่นโทรศัพท์ไอเราไอเรานั่งอยู่ข้างๆเขาแล้วก็คิดในใจจะเป็นมังถาใหญ่ข้างเนาะอะไรก็นั่งอยู่ข้างๆเออขอบคุณนะสำหรับของขวัญน่ะเป็นคนไม่ค่อยชอบพูดนี่แต่ว่างี้เขาก็เออรู้ไหมว่าแหวนวงเนี้ยอยู่กับผมมานานนะไม่ว่าผมจะร้องไห้ผมจะผมจะทุกข์ผมจะสุขแหวนวงนี้อยู่กับผมมาตลอดเวลาแต่ผมมอบให้กับคุณแค่นั้นแหละขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวเป่าเค้กก่อนเป่าเค้กก่อน
เทียนเบิดแล้วอ่ะ
ชมมาเป่าอย่างอันนี้เทียนกับมี่อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนั่นแหละขอบคุณพูดได้ว่าเป็นเพื่อนรักกันแหละนะครับผมก็เพื่อนรักนะครับสีย่างไปเสร็จเลยนี่ลองหันตูดไปพี่ก็ดูสิ
มันแต่งมาบักมันแต่งมาทั้งทีผมก็อยากให้เขาเห็นด้วยนะ
หันตูดเลยหันตูดแต่งมาแล้วหันตูดให้พี่เขาดูดิ <laughs> คุณรู้ไหมว่าตูดคุณเป็นยังไงวันนี้
มีมีหางเหรอ
ผมจะทำให้ผมจะทำให้ตูดคุณอ่ะจริงๆผมไม่ค่อยชอบนะเข้าข้างหลังอ่ะอยู่เสือเสือบ่อยอ่าน่ารักจังเลยขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับสำหรับเซอร์ไพรส์แบบนี้นะครับเซอร์ไพรส์ดีๆแบบนี้